ถ้าความเจ็บปวดคือครูที่ดีที่สุด อาร์เซนอลในตอนนี้ก็น่าจะเป็นด็อกเตอร์สาขาฟุตบอลไปแล้วครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งความสำเร็จมันไม่ได้มาจากการที่คุณเก่งที่สุด แต่มันมาจากการที่คุณทนทานต่อความผิดหวังได้มากที่สุดต่างหาก ภาพของมิเกลอาร์เตต้าที่ยืนกุมขมับท่ามกลางสายฝนในคืนที่ปราชัย หรือน้ำตาของบุกโยซาก้าที่หลั่งออกมากลางเอมิเรตสเตเดียม สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่รอยด่างพร้อย แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่กำลังขับเคลื่อนเครื่องจักรสีแดงเพลิงตัวนี้ ให้พุ่งทะยานไปสู่จุดที่พวกเขาโหยหามานานกว่า 2 ทศวรรษ ลองจินตนาการดูครับ เสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้น เสียงโฮฮาของแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามที่บาดลึกเข้าไปในใจ แต่นักเตะอาร์เซนอลชุดนี้กลับยืนจ้องหน้ากันด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป มันไม่มีความท้อแท้เหลืออยู่แล้ว มีแต่คำถามที่ว่าเราพลาดตรงไหน และเราจะกลับมาฆ่ามันยังไงในเกมหน้า นี่คือจุดเริ่มต้นของบทวิเคราะห์ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมปีนี้ ปี 2026 นี้แหละ ที่ถ้วยพรีเมียร์ลีกจะกลับไปตั้งตระหง่านอยู่ที่ลอนดอนเหนืออีกครั้ง สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนที่สุดคือความนิ่งครับ อาร์เซนอลยุคก่อนหน้านี้เหมือนวัยรุ่นที่คึกคะนอง เล่นสนุกบุกแหลก แต่พอเจอหมัดสวนแรงๆเข้าหน่อยก็เป๋ไปไม่เป็นท่า แต่ชุดนี้มันต่างออกไป พวกเขาเรียนรู้ที่จะชนะแบบสกปรก หรือการเก็บชัยชนะในวันที่ฟอร์มไม่ดี ซึ่งนั่นคือคุณสมบัติของแชมป์ ย้อนกลับไปดูเกมใหญ่ๆในช่วงที่ผ่านมาสิครับ เราเห็นเกมรับที่แข็งแกร่งราวกับกำแพงเหล็กกล้า การจับคู่กันของวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมากันเยส มันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายที่กำยำ แต่มันคือโทรจิตทางฟุตบอล สองคนนี้รู้ใจกันขนาดที่ว่าแทบจะไม่ต้องมองหน้า แค่ขยับตัวนิดเดียว อีกคนก็ซ้อนตำแหน่งได้ทันที ความนิ่งระดับนี้แหละครับที่ทำให้คู่แข่งเริ่มรู้สึกอึดอัด ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เขี่ยบอลเริ่มเกมด้วยซ้ำ ความกดดันที่เคยเป็นศัตรูตัวร้ายตอนนี้กลับกลายเป็นมิตรแท้ของทีมชุดนี้ไปแล้ว มิเกลอาร์เตต้าไม่ได้แค่สอนให้ลูกทีมเล่นฟุตบอลตามแท็กติก แต่เขาปลูกฝังลัทธิแห่งการเอาชนะเข้าไปใน DNA ทุกคำสัมภาษณ์ ทุกจังหวะที่เขาตะโกนข้างสนาม มันคือการส่งต่อพลังงานที่ว่าเราดีพอและเราต้องทำได้ สถิติการเสียประตูน้อยที่สุดในลีกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการซ้อมที่หนักหน่วงจนเลือดตาแทบกระเด็น ทุกจังหวะลูกตั้งเตะที่อาร์เซนอลเปลี่ยนให้เป็นอาวุธลับภายใต้การคุมทีมของนิโคลัสโจเวอร์โค้ชเซตพีซมือฉมัง คุณเห็นไหมว่าบอลที่ลอยโด่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ มันไม่ได้ลอยมาเฉยๆ แต่มันคือวิถีแห่งความตายที่คำนวณมาแล้วทุกองศา ทุกการบล็อกทาง ทุกการวิ่งหลอก มันคือวิชาคณิตศาสตร์บนผืนหญ้าที่ทำให้คู่แข่งปวดประสาท จนอยากจะเดินออกจากสนามไปเสียดื้อๆ แล้วมาดูที่แดนกลางกันบ้างครับ การมีอยู่ของเดแคลนไรซ์มันคือการประกาศศักดาว่าอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่ใครจะมาเคี้ยวเล่นได้ง่ายๆ อีกต่อไปแล้ว ช็อตที่ไรซ์วิ่งสปรินต์ลงมาสกัดบอลจากเท้าคู่แข่งในนาทีสุดท้าย หรือจังหวะที่เขาคุมจังหวะเกมให้ช้าลง เพื่อดึงความได้เปรียบกลับมา มันคือเครื่องยนต์ขนาดมหึมาที่ไม่มีวันดับ แฟนบอลในเอมิเรตส์ต่างรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่บอลอยู่ที่เท้าของชายคนนี้ ความอุ่นใจจะเกิดขึ้นทันที และเมื่อบวกกับจินตนาการอันล้ำเลิศของมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมที่ดูเหมือนจะมีดวงตาอยู่รอบศีรษะ จังหวะการจ่ายบอลแบบ no look pass หรือการแทงทะลุช่องที่แม่นยำยิ่งกว่าไม้บรรทัด มันทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลมีสุนทรียภาพที่แฝงได้ด้วยพิษสงร้ายกาจ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคู่แข่งในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้าครับ แต่มันคือความแค้นที่เปลี่ยนเป็นพลัง ความเจ็บปวดจากการพลาดแชมป์ในสัปดาห์สุดท้ายของปีก่อนๆ มันสร้างแผลเป็นที่คอยเตือนใจนักเตะทุกคนว่าห้ามผ่อนคันเร่งแม้แต่วินาทีเดียว ทุกคนในสนามเล่นเหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตลอดเวลา ความกระหายแบบนี้แหละครับที่จะพาพวกเขาข้ามเส้นชัยไปได้ หลายคนปรามาสว่าอาร์เซนอลจะแผ่วปลายเหมือนทุกที แต่ดูสิครับ ความลึกของขุมกำลังในปีนี้ ตัวสำรองที่ลงมาสามารถเปลี่ยนเกมได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของเลอันโดร ทรอสซา หรือความแข็งแกร่งของไคฮาแวร์ตซ์ที่กลายเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง ทุกฟันเฟืองมันหมุนไปพร้อมกันอย่างสมบูรณ์แบบจนแทบจะหาช่องโหว่ไม่เจอ ลองนึกภาพตามผมนะครับ บรรยากาศในลอนดอนเหนือช่วงท้ายฤดูกาล แสงแดดอ่อนๆ ยามเย็นที่สาดส่องลงมาบนตราสัญลักษณ์ปืนใหญ่ แฟนบอลนับแสนที่พร้อมจะตะโกนชื่อทีมรักให้ก้องโลก ความรู้สึกเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความหวังลมๆแล้งๆ แต่มันมาจากสถิติที่จับต้องได้ จากฟอร์มในสนามที่ข่มขวัญผู้มาเยือนจนขวัญกระเจิง อาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่เล่นสวยงามอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาคือผู้ล่าที่เฝ้ารอขยำเหยื่ออย่างใจเย็น ฤดูกาลนี้บทสรุปมันถูกเขียนไว้ด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมไม่มีใครจะหยุดยั้งขบวนรถด่วนสายแชมป์พรีเมียร์ลีกนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ถ้าเราจะพูดถึงหัวใจสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลชุดนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆมาได้ เราต้องมองไปที่ความโหดเหี้ยมในการปิดบัญชีคู่แข่งครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน อาร์เซนอลอาจจะเป็นทีมที่ครองบอลสวยงาม ต่อบอลกันจนคู่แข่งเวียนหัว แต่พอถึงพื้นที่สุดท้ายกลับขาดสัญชาตญาณนักฆ่า ชอบส่งบอลกันไปมาจนเสียจังหวะ แต่ในปี 2026 นี้ เราได้เห็นปีศาจตนใหม่ที่จุติขึ้นมาในคราบนักเตะปืนใหญ่แล้ว นั่นคือความเฉียบคมที่แลกมาด้วยการฝึกซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ช็อตที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลทั่วโลกจำติดตาคือจังหวะที่บูกโยซาก้าได้บอลทางกาบขวา ในวินาทีนั้นเขารู้ดีว่ากองหลังสองคนกำลังรุมล้อม แต่ด้วยความมั่นใจระดับสุดขวาง เขาไม่ได้แค่เลี้ยงจี้เข้าไป แต่เขากลับเลือกใช้ความนิ่ง ดึงจังหวะหลอกเพียงเสี้ยววินาที จนกองหลังเสียหลัก ก่อนจะปั่นโค้งด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมไกล แบบที่ผู้รักษาประตูทำได้แค่ยืนมองด้วยสายตาว่างเปล่า ความรู้สึกตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ได้ประตูครับ แต่มันคือการส่งข้อความบอกทั้งโลกว่า ผมคือระดับโลก และไม่มีใครหยุดผมได้ ซากาไม่ได้เป็นแค่เด็กปั้นที่เก่งอีกต่อไปแล้ว แต่เขาคือเสาหลักที่แบกความหวังของสโมสรไว้บนบ่าได้อย่างสง่างาม ความกดดันจากความล้มเหลวในอดีต กลายเป็นเกราะกำบังที่แข็งแกร่ง และการที่เขามีตัวช่วยอย่างไคฮาแวสที่ขยับมาเล่นเป็นหน้าเป้าแบบ false nine ได้อย่างเนียนตา มันทำให้แนวรับคู่แข่งจับทางไม่ถูก ฮาแวสไม่ใช่กองหน้าที่ยืนปักหลักรอหมงอย่างเดียว แต่เขาคือพื้นที่ว่างที่เคลื่อนที่ได้ เขาฉลาดพอที่จะดึงตัวประกบออกไป เพื่อเปิดช่องให้กาเบรียลมาติเนลลี่หรือมิดฟิลด์สอดขึ้นมายิง ลองมาเจาะลึกที่แนวรับกันต่อครับ เพราะนี่คือจุดที่ผมกล้าพูดเลยว่า เป็นกระดูกสันหลังที่ดีที่สุดในยุคสมัยของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ วิลเลียมซาลิบา ชายที่เล่นฟุตบอลเหมือนกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนพารากอน ความนิ่งของเขาคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากครับ ในเกมที่กดดันที่สุด ในวันที่เสียงเชียร์ฝ่ายตรงข้ามดังข่มขวัญจนแทบไม่ได้ยินเสียงเพื่อนร่วมทีม ซาลิบากลับเลือกที่จะครองบอลท่ามกลางวงล้อมกองหน้าคู่แข่ง แล้วจ่ายบอลออกจากพื้นที่อันตรายด้วยความแม่นยำระดับมิลลิเมตร การมีซาลิบาในสนามเหมือนกับการมีปุ่ม save mode ให้กับอาร์เซนอล และเมื่อเขาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยส ที่มีความดุดัน บ้าเดือดเดียด และพร้อมจะเอาตัวเข้าแลกกับทุกลูกฟุตบอล มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างมันสมองกับหัวใจ และที่ขาดไม่ได้เลยคือดาวิดรายา ผู้รักษาประตูที่ครั้งหนึ่งเคยถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องส่วนสูงและการตัดสินใจ แต่ตอนนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ามิเกลอาร์เตต้าคิดถูกที่เลือกเขา การใช้เท้าออกบอลที่แม่นยำยิ่งกว่ามิดฟิลด์บางคนทำให้การเซตบอลจากแดนหลังของอาร์เซนอลลื่นไหลเหมือนสายน้ำ ดาวิดรายาไม่ได้แค่เซฟลูกยิงด้วยมือ แต่เขาเซฟทีมด้วยการตัดสินใจที่รวดเร็ว ช็อตการ super save ลูกโหมจ่อๆในนาทีสุดท้าย หรือการออกมาตัดลูกครอสที่ดูเหมือนจะหลุดไปแล้ว สิ่งเหล่านี้แหละครับที่สะสมเป็นคะแนน และเป็นคะแนนที่พาอาร์เซนอลไต่ขึ้นสู่ยอดพีระมิด ทำไมผมถึงมั่นใจว่าปีนี้จะเป็นปีของพวกเขา เพราะความลึกของขุมกำลังไงครับ อาร์เตต้าไม่ได้มีแค่ 11 ตัวจริงที่เก่ง แต่เขามีอาวุธสำรองที่พร้อมจะลงมาเปลี่ยนโชคชะตาของเกมได้ทุกเมื่อ ลองดูการเสริมทัพในช่วงที่ผ่านมาสิครับ ทุกตัวที่ดึงเข้ามาไม่ได้มีไว้แค่ rotation แต่มีไว้เพื่อยกระดับทีมในวันที่ตัวล้า การมีนักเตะอย่างยูเรียนทิวเวอร์ที่เล่นได้สารพัดประโยชน์ในแนวรับ หรือกองกลางที่พร้อมจะสลับสับเปลี่ยนลงมาคุมเกมทำให้เครื่องจักรสีแดงตัวนี้ไม่มีคำว่าสะดุด แม้ในช่วงโปรแกรมชุกแค่ไหนก็ตาม ความกดดันในลอนดอนเหนือตอนนี้ไม่ใช่ความกลัวครับ แต่มันคือความกระหาย แฟนบอลในเอมิเรตสเตเดียมตะโกนร้องเพลงด้วยความมั่นใจที่ต่างจากเดิม เสียงคำรามของ North London Forever มันทรงพลังกว่าที่เคย เพราะพวกเขารู้ว่าทีมรักของพวกเขากำลังเล่นฟุตบอลในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่สโมสรเคยทำมาในรอบ 20 ปี ทุกสถิติ ทุกตัวเลขการวิ่ง การเข้าปะทะ และการสร้างโอกาส มันบ่งบอกชัดเจนว่าอาร์เซนอลคือเบอร์หนึ่งในเชิงสถิติ และตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนสถิติเหล่านั้น ให้กลายเป็นความจริงในตารางคะแนน การวิเคราะห์ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาครับ แต่มันคือโครงสร้าง และอาร์เซนอลสร้างโครงสร้างนี้มายาวนานและอดทน การต่อสัญญาเหล่านักเตะแกนกลางยาวไปจนถึงปี 2030 มันคือการวางรากฐานที่มั่นคงที่สุด นักเตะเหล่านี้เติบโตมาพร้อมกัน เรียนรู้ความผิดพลาดมาด้วยกัน และตอนนี้พวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพพร้อมกันพอดี มันเหมือนกับพายุที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ และตอนนี้มันกำลังพัดถล่มพรีเมียร์ลีกจนราบคาบ ไม่มีทีมไหนในปัจจุบันที่สามารถรักษาระดับการเล่นได้สม่ำเสมอเท่าอาร์เซนอลอีกแล้วครับ
มาถึงจุดนี้ผมอยากให้พวกคุณลองสังเกตสิ่งที่อยู่เหนือแท็กติกขึ้นไปอีกขั้นครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่า จิตวิทยาของผู้ชนะ อาร์เซนอลชุดนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดของการเป็นแค่ทีมฟุตบอลที่เล่นสวยงามไปไกลมากแล้วครับ ถ้าคุณดูเกมในช่วงหลังๆ คุณจะเห็นว่าความเก๋าเกมมันแสดงออกมาอย่างชัดเจน การดึงจังหวะในเวลาที่ควรดึง การเรียกฟาวล์ในจุดที่ได้เปรียบ หรือแม้แต่การกดดันผู้ตัดสินอย่างมีชั้นเชิง สิ่งเหล่านี้ในอดีตอาร์เซนอลเคยถูกมองว่าเป็นเด็กดีเกินไป จนโดนขาโหดในพรีเมียร์ลีกไล่ขยี้ แต่ตอนนี้มิเกลอาร์เตต้าได้สอนให้ลูกทีมรู้จักการเป็นผู้ร้ายที่ฉลาด ลองดูจังหวะที่เกมมันตันๆสิครับ ในวันที่คู่แข่งลงไปแพ็กเกมรับ 10 คนหน้ากรอบเขตโทษ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาร์เซนอลจะเริ่มลนลาน จ่ายบอลเสียเอง และโดนสวนกลับจนพัง แต่ในปี 2026 นี้ พวกเขามีความอดทนราวกับพรานป่าที่เฝ้ารอเหยื่อ การถ่ายบอลไปมาอย่างมีจุดหมาย ไม่ใช่แค่เพื่อครองบอล แต่เพื่อขยับแผงหลังคู่แข่งให้หลุดออกจากตำแหน่งเพียงแค่คืบเดียว และเมื่อช่องว่างขนาดจิ๋วเปิดออก ปั้ง บอลจะถูกแทงทะลุเข้าไปทันที โดยมีเป้าหมายที่แน่นอน นี่คือความเยือกเย็นที่ทำให้ทีมใหญ่ ๆ กลัวนักหนา เพราะคุณไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะลงดาบคุณตอนไหน และสิ่งหนึ่งที่เป็นกุญแจสำคัญอย่างมากคือแผงมิดฟิลด์ครับ ผมขอพูดถึงชื่อนี้ซ้ำอีกรอบเถอะครับ เดแคลน ไรซ์ ชายคนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างของแดนกลางจริง ๆ มีช็อตหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจ เป็นเกมที่อาร์เซนอลโดนบุกหนัก บอลกำลังจะหลุดถึงกองหน้าคู่แข่งในระยะเผาขน แต่ไรซ์สไลด์ตัวขวางบอลไว้ได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด หลังจากนั้นเขาลุกขึ้นมาตะโกนสั่งการเพื่อนร่วมทีมด้วยแววตาที่ดุดัน มันคือสัญชาตญาณผู้นำที่เงิน 100 ล้านปอนด์ก็ซื้อไม่ได้ง่าย ๆ ไรซ์ไม่ได้แค่ตัดเกม แต่เขาคือคนที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ในเสี้ยววินาที การวางบอลยาวจากแนวลึกของเขาในปีนี้มีความแม่นยำสูงขึ้นมาก ทำให้คู่แข่งไม่สามารถดันลายขึ้นมาสูงได้เลย เพราะถ้าพลาดนิดเดียว มาร์ติเนลลี่หรือซาก้าจะหลุดเข้าไปลงทันทันที นอกจากนี้การกลับมาของความมั่นใจในตัวมิเกลอาร์เตต้าเองก็สำคัญครับ เขาไม่ได้เป็นแค่กุนซือที่ยืนจดบันทึกข้างสนามอีกต่อไปแล้ว แต่เขาคือวาทยกรที่ควบคุมออเคสตราวงนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ การแก้เกมในช่วงพักครึ่งของเขาในปีนี้ได้รับคำชมจากสื่อทั่วโลกหลายครั้ง ที่อาร์เซนอลเริ่มเกมไม่ดี แต่พอออกมาในครึ่งหลัง พวกเขาเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละทีม การปรับหมากเพียงเล็กน้อย การขยับตำแหน่งนักเตะเพียงแค่ไม่กี่เมตร แต่มันส่งผลกระทบมหาศาลต่อรูปเกม นี่คือสมองกลของอาร์เตต้าที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างหนัก และตอนนี้เขากำลังแสดงให้เห็นว่า เขาคือเบอร์ต้นๆของโลกอย่างแท้จริง ความเข้มข้นของเกมในพรีเมียร์ลีกมันสูงมากจนบางครั้งนักเตะก็ล้า แต่ระบบโรเตชันของอาร์เซนอลในปีนี้มันสมบูรณ์แบบจนน่ากังวลแทนทีมอื่น การมีนักเตะอย่างริคาโด คาลาฟิโอรีที่เข้ามาเติมเต็มความหลากหลายในแนวรับ หรือมิดฟิลด์เทคนิคสูงที่พร้อมจะลงมาประคองเกมทำให้ระดับความโหดของอาร์เซนอลไม่เคยลดลงเลยตลอด 90 นาที คุณลองคิดดูสิครับ ทีมที่ตัวจริงก็เก่งอยู่แล้วพอเปลี่ยนสำรองลงมากลับมีพลังงานใหม่ๆ ที่สดและกระหายกว่าเดิมมาไล่บี้คุณอีก ใครจะไปทนไหว เสียงเชียร์ในเอมิเรตสเตเดียมตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเพลงปลุกใจ แต่มันคือกำแพงเสียงที่กดดันผู้มาเยือน ทุกครั้งที่คู่แข่งได้บอล เสียงโห่ฮาที่ทรงพลังจะดังขึ้นจนนักเตะฝ่ายตรงข้ามแทบจะเสียสมาธิ และเมื่ออาร์เซนอลได้เตะมุม ทุกคนในสนามจะยืนขึ้นราวกับรู้ว่าโศกนาฏกรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับทีมเยือน ความขลังของสนามแห่งนี้กลับมาอีกครั้ง และมันแข็งแกร่งกว่ายุคไฮเบอรี่ด้วยซ้ำไป เพราะมันคือความสำเร็จที่แฟนบอลเฝ้ารอคอยมายาวนาน ความอัดอั้นเหล่านั้นมันกลายเป็นพลังงานที่โอบอุ้มทีมนักเตะไว้ สิ่งที่น่าสนใจคือการรับมือกับช่วง Boxing Day และช่วงโปรแกรมชุกในยุโรป อาร์เซนอลไม่ได้มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บรบกวนมากเหมือนปีก่อนๆ ทีมแพทย์และทีมฟิตเนสทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม นักเตะดูมีความฟิตที่ล้นเหลือ วิ่งไม่หมดจนนาทีสุดท้าย การยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกลายเป็นเรื่องปกติของทีมชุดนี้ไปแล้ว ซึ่งนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า โชคชะตาของแชมป์กำลังอยู่ข้างพวกเขา เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มชนะเกมในนาทีสุดท้ายได้บ่อยๆ นั่นแหละครับ คือกลิ่นอายของถ้วยประวันที่กำลังลอยเข้ามาใกล้
มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับ ช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์กำลังจะถูกจารึกใหม่ด้วยน้ำหมึกสีแดงและขาว ลองจินตนาการถึงวินาทีที่เข็มนาฬิกาในสนามเดินเข้าสู่นาทีสุดท้ายของนัดชิงชัยสิครับ ทุกสายตาทั่วโลกจับจ้องมาที่ชายที่ชื่อมิเกล อาร์เตตา ชายที่เคยถูกประมาท ชายที่เคยถูกบอกว่าเก่งแต่ทฤษฎี แต่วันนี้เขากำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าศรัทธาที่อดทนมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร ช็อตสุดท้ายที่ลูกบอลลอยโด่งข้ามคานออกไปพร้อมเสียงนกหวีดยาว3ครั้ง ปรี๊ด ปรี๊ด ปรี๊ดเดือด วินาทีนั่นแหละครับ ที่ความเงียบจะถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ลอนดอนเหนือ แฟนบอลนับหมื่นในสนามเอมิเรตส์จะไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่มันคือการปลดปล่อยความอัดอั้นที่สะสมมานานกว่า 20 ปี
เหตุผลสุดท้ายที่อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ในปี 2026 นี้ ไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก ไม่ใช่เรื่องเงินลงทุน แต่มันคือพรหมลิขิตที่พวกเขาสร้างขึ้นเองครับ พวกเขาผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว ผ่านวันที่โดนล้อเลียนว่าเป็นทีมไร้กระดูก วันที่โดนตราหน้าว่าเป็น loser แต่ทุกหยาดเหงื่อที่พวกเขาทุ่มเทลงไปในทุกเช้าของการฝึกซ้อม ทุกความเจ็บปวดจากการพลาดหวังในวินาทีสุดท้ายของฤดูกาลก่อนๆ มันได้หล่อหลอมให้หัวใจของนักเตะอย่างซาก้า โอเดกาดและไรซ์กลายเป็นเพชรที่แข็งแกร่งที่สุด ฤดูกาลนี้เราไม่ได้เห็นแค่นักฟุตบอลที่มาเตะตามจ้าง แต่เราเห็นพี่น้องที่พร้อมจะตายแทนกันในสนามเพื่อเป้าหมายเดียว พวกเราที่นั่งดูอยู่ข้างสนามหรือดูผ่านหน้าจอ เราสัมผัสได้ถึงพลังงานนี้ใช่ไหมครับ พลังงานที่บอกว่าปีนี้แหละคือปีของเรา การที่ทีมมีความนิ่งในยามวิกฤต การที่พวกเขาสามารถบุกไปเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ได้ถึงถิ่น และการที่พวกเขารักษามาตรฐานจนจบฤดูกาลโดยไม่แกว่งเลย สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่สมบูรณ์แบบที่ชื่อว่าอาร์เซนอล นี่คือจุดสูงสุดของฟุตบอลในยุคปัจจุบัน ฟุตบอลที่ใช้ทั้งสมอง หัวใจ และจิตวิญญาณในการขับเคลื่อน และสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาจนถึงวินาทีนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีความรู้สึกไม่ต่างจากผม ฟุตบอลมันสวยงามเพราะความหวังแบบนี้แหละครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนปืนใหญ่หรือไม่ แต่การได้เห็นทีมที่สร้างทีมขึ้นมาด้วยความอดทนและความเชื่อมั่นจนประสบความสำเร็จ มันคือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อให้เราทุกคนได้ในชีวิตจริง วันนี้อาร์เซนอลได้พิสูจน์แล้วว่า ถ้าคุณไม่ละทิ้งความฝันและลงมือทำอย่างบ้าคลั่ง วันหนึ่ง โลกทั้งใบจะหลีกทางให้คุณเอง ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบเข้าถึงอารมณ์แบบนี้ อย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ง่ายๆ แค่กดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดคือ คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า วินาทีที่อาร์เซนอลชูถ้วยแชมป์คุณอยากจะพูดอะไรกับทีมชุดนี้มากที่สุด หรือใครที่อยากสนับสนุนให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ต่อไปยาวๆ สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ support ทีมงานได้โดยตรงเลยนะครับ ทุกการสนับสนุนของคุณคือลมใต้ปีกที่ทำให้เรามีแรงเล่าเรื่องฟุตบอลที่พวกเราหลงรักต่อไป ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฟุตบอลของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันที่ลอนดอนเหนือเป็นสีแดงครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ